สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กำลัง F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับทุกคนครับสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขันนะครับสำหรับฟอร์มูล่าวันสนามแรกในครึ่งฤดูกาลหลังนี้จะกลับมาที่เนเธอร์แลนด์นะครับบางท่านสงสัยถามมาในเรื่องของตารางเวลานะครับก็ขึ้นให้ในหน้าจอตรงนี้เลยแล้วกันนะครับข้างๆหน้าผมนี่แหละแคปหน้าจอกันบันทึกกันเอาไว้แล้วกันนะเวลาไม่ได้ดึกดื่นอะไรมากมายหรอกนะครับก็อาจจะต้องลุ้นเรื่องของดินฟ้าอากาศหรือเปล่าเหมือนอย่างบ้านผมในตอนนี้นะฮะก็ต้องลุ้นเหมือนกันว่าอัดคลิปอยู่ในตอนนี้มันจะตกลงมากันหรือเปล่าเมื่อวานเราคุยเรื่องราวของ Max Verstappen นะครับสับ home race ของเจ้าตัวในพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยจะทำได้สำเร็จหรือเปล่ากับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่แน่นอนว่าเรายังคงมองว่าเขามีโอกาสที่จะไขว่คว้าหาความสำเร็จไปเรื่อยๆได้อยู่นะฮะใครที่ยังไม่ได้ตามคลิปก็ย้อนหลังไปในเมื่อวานนี้กันแต่วันนี้ถึงคิวของน้องเล็กครับ Alex Albon น้องเล็กเป็นยังไงกันบ้างนะฮะอยู่ๆเมื่อกลายมาเป็นนักแข่งที่เนื้อหอมที่สุดในตอนนี้แล้วล่ะในช่วงของการพักเบรกครึ่งฤดูกาลนะครับตลาดนักแข่งเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่มีอะไรที่เรียกว่า <coughs> ยังยังชัดเจนนักนะครับในในตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้รายชื่อของ Albon เนี่ยถูกเชื่อมโยงไปทีมนั้นทีมนี้ เอแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าทีมฮาร์สนะครับจะออกมาประกาศ line up นักแข่งไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ในขณะที่ผมกำลังอัดรายการอยู่เนี่ยครับก็ไม่แน่ใจว่าจะมีทีมอื่นประกาศเพิ่มเติมหรืออะไรยังไงก็คือยังคงใช้นักแข่งชุดเดิมนะครับเควินแมกนูเซนแล้วก็ นิโก้ฮาเคนเบิร์กนะครับสำหรับทีมฮาร์สก็เป็นทีมที่มีข่าวลือว่าสนใจ Albon อยู่เหมือนกัน ยังมีทีมไหนสนใจอีกหรือเปล่ามันมันก็ลือๆกันไปตามข่าวละผมก็เข้าใจนะครับว่าทางสื่อในต่างประเทศเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหยิบตรงนั้นตรงนี้มาเขียนมาเล่าเพื่อที่จะ ให้มันไม่ได้ซบเซาเป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องของ MotoGP ของอะไรก็เช่นกันอยู่ตรงนี้มาเนี่ยเรามองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรแต่บางทีบางครั้งมันก็มีนะที่ข่าวเล่าข่าวลือมันก็มีทั้งจริงบ้างจริงน้อยจริงมากไม่จริงเอาซะเลยหรือว่าอยู่ๆก็จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ <coughs> เพื่อนๆนะครับมองประเด็นเรื่องของตรงนี้ว่าอย่างไรกันบ้างฮะว่าน้องเล็กเนี่ยสมควรที่อยู่ในทีมเก่าทีมเดิมอย่าง Williams เนี่ยไหมหรือว่าถ้าข่าวลือที่จะไปทีมนั้นทีมนี้เนี่ย มันมันเปิดกว้างมานี่สมควรที่จะไปไหม ในตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าต้นสังกัดของ Albon เนี่ยเป็นทีมที่ไม่พร้อมที่สุดใน F1 ละ โอ้ฟังแล้วแบบ มันมันน่าหดหู่ใจเนาะ ไม่เพียบพร้อมอะไรบ้างเอาทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วกันนะฮะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกับนักแข่งโดยตรงอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการทำงานของพนักงานใน Williams เห็นไหมฮะ ก็เสียเปรียบทุกสิ่งทุกอย่างงบประมาณอะไรต่างๆมากมายเนี่ย ดังนั้นถ้าฟังตรงนี้คนที่อยากให้ไปให้พ้นพ้น Williams ไปซะเนี่ยอันนี้คงจะมีนะในส่วนหนึ่งไม่ว่ากันนะฮะ คงจะแบบว่าคือผมเข้าใจนะครับว่าที่ให้อยากไปเนี่ยคือก็โอเคแหละก็ หวังดีกับกับ Albon แหละอยากให้ไปอยู่ในทีมที่เขา support ได้พร้อมกว่านี้อะไรอย่างนี้ไง แล้วก็อาจจะฝากฝั่งหนึ่งก็คือโอเคล่ะนะครับ Williams ก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายขนาดนั้นนะในเรื่องของรถ ของประสิทธิภาพเพราะว่าการเสริมทีมงานต่างๆเข้ามานะครับ มาแน่นอนนะครับว่า organize ของผู้บริหารเนี่ยก็ค่อยๆทยอยทยอยทยอยกันมาเนี่ยเอาดึงมาจากอัลพีนบ้างนะครับเอามาจากคนคนนอกที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องของรถแข่งของ f1 นะครับที่เคยทำงานในบริษัทเครื่องบินบริษัทจรวดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเห็นไหม มันก็มันก็มีนะครับเอามาจากแมคลาเรนด้วยนะฮะในส่วนหนึ่ง อ่าเอาจากอัลพีนอัลพีนขออภัยฮะเอาเอามาจากเอามาจากอัลพีน เนี่ย มันก็เรียกว่ามันก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ที่น่าสนใจแหละแล้วก็วิสัยทัศน์ของหัวหน้าทีมคนใหม่นะครับเจมส์วาลส์เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมี แนวคิดนะครับที่มีมีไฟแรงถือว่าเป็นเป็น ผู้บริหารที่ไฟแรงนะครับหัวหน้าทีมที่ไฟแรงคนหนึ่งเลย ดังนั้นตรงนี้ก็เลยอาจจะมีกลุ่มก้อนหนึ่งที่บอกว่าเอ้ยอยู่ก่อนนะนะครับอยู่ก่อนยังไม่ต้องรีบไปไหนหรอกเพราะว่า ถ้าไปจริงๆเนี่ย มันจะไปอยู่ในฐานะของอะไรล่ะ ก็ต้องต้องไปมองดูนะครับว่าข่าวลือของทีมว่าเออนะครับหัวหน้าทีมคนนั้นเอ่ยปากชมคนนี้ก็หยอดคำหวานเหมือนจีบจีบมาอย่างเงี้ย สิ่งที่เขาต้องการ Albon นี่คืออะไรผมมองว่าสิ่งที่ ในแต่ละทีมอยากได้ต้องการก็คือต้องการองค์ความรู้จาก Albon ครับ อันนี้ส่วนตัวผมมองแบบนั้นนะเพื่อนๆจะจะเห็นด้วยหรือจะคล้อยตามไม่คล้อยตามยังไงไม่ใช่ประเด็นใหญ่นะฮะ ผมว่าหนึ่งละโอเคอยากได้องค์ความรู้ที่ มีติดตัวมาตั้งแต่นู่นนะครับ Red Bull แล้วก็มีที่ Williams ตรงนี้ แล้วก็ <coughs> ส่วนตัวนี่ผมค่อนข้างชื่นชม Albon นะครับในฐานะของนักแข่งคนหนึ่งฮะที่ สื่อสารกับทีมงานทีมช่างได้ตรงจุดตรงประเด็น นี่เป็นมันเป็นจุดแข็งมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า up นะครับเขาเรียกว่า up มูลค่าทางการตลาดของเจ้าตัวเนี่ยทำให้ทีมอื่นเขาอยากได้ ก็คือถ้าได้นักแข่งคนนี้ไปเนี่ยโอเคเขาสามารถที่จะบอกอาการของรถเนี่ย ได้ชัดเจน ผมว่ามันมีนักแข่งที่ อาจจะโอเคนะครับไม่สามารถที่จะเรียนรู้อาการของรถได้แม่นยำเนี่ยแต่ผมไม่ไม่ไม่ขอกล่าวว่าเป็นใครหรอกแต่ว่ามันมันจะต้องมีอยู่แล้วล่ะฮะคือฝีไม้ลายมือเนี่ยอาจอาจจะโอเคอาจจะได้อยู่ แต่อาจจะ ถ้าจะเอาเรื่องของส่วนในการพัฒนารถนะครับข้อมูลเนี่ยอาจจะยังสื่อสารกับทีมงานได้ได้ไม่ตรงเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันน่ามันก็น่าจะมีนะ และ Albon เนี่ยมีตรงนี้เต็มเปี่ยมดังนั้น ทีมที่มีข่าวลือมาคงจะอยากจะได้ตรงนี้ไป แล้วมันก็จะมีประเด็นที่ผมเนี่ยคิดต่อไปอีกว่า โอเคนะครับถ้าเอาไปตรงนี้เนี่ยเอาไปอยู่ในฐานะของ คนที่จะเป็นมือหนึ่งของทีมไหม ส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะใช่นะ บางทีมบางทีมย้ำบางทีมไม่น่าจะใช่แต่บางทีมก็อาจจะใช่หรือเปล่าไม่รู้อะ แต่คิดว่าจะเอาไปเพื่อที่จะเอาไปสนับสนุนให้คนที่เขามีอยู่แล้วเนี่ย ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่ชัดเจนหรือได้ setting รถที่ดีที่สุด เพื่อที่จะสนับสนุนให้นักแข่งคนที่อยู่กับทีมอยู่แล้วเนี่ย ได้ขึ้นไปทำผลงานได้ดีกว่าเดิมหรือได้ขึ้นไปทำผลงานได้ลุ้นแชมป์โลกขนาดนั้นก็ว่ากันไป เอาง่ายๆว่าเหมือนเขาจะเอาไปอยู่ในรูปแบบของตอนที่เขายังอยู่ Red Bull นะฮะประมาณนั้นแหละ คือโอเคละ มันก็ดีกับ Albon นะครับที่อาจจะได้ค่าจ้างที่เพิ่มขึ้น ได้ มีการ support เรื่องของรถของอะไรที่ดีขึ้นหรือเปล่าเราก็ว่ากันไปนะครับอาจจะดีขึ้นถ้าเทียบกับ Williams นะ แต่นะครับความสำเร็จ โอกาสที่จะได้ต่อสู้ที่จะได้เป็นมือหนึ่งของของทีมเนี่ยมันจะได้ไหมส่วนตัวผมผมคิดว่า น่าจะน้อยลง ถ้าคิดถึงสมการข้อนี้ปุ๊บนั่นหมายความว่าโอเคถ้าอยากจะเป็นตัวหลักของทีม ก็หมายความว่าจะต้องอยู่ Williams ใช่ไหมฮะ ถ้าอยากจะได้รถที่ดีขึ้นถ้าอยากจะเรียกว่าได้ค่าจ้างที่เพิ่มขึ้น ก็ต้องไป ทีมอื่นๆอืมเพื่อนๆมองว่า จะอยากให้ไปไหม ถ้าถามผมจริงๆนะก็คือถ้าไปทีมอื่นเนี่ยผมขอว่าให้รอให้อยู่ในสายเดียวกันได้ไหม ก็คืออยู่ในสายของ Mercedes นี่แหละครับ อ่าตอนนี้ก็คือ อยู่ Williams ไปก่อน เรียนรู้เก็บประสบการณ์เก็บอะไรสร้างมูลค่าของตัวเองให้มันคู่ควรซึ่งผมมองว่า Albon ถ้าได้รถที่มันโอเคกว่านี้ เขาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะต่อสู้เพื่อ top สี่ top ห้าได้นะ ในตอนนี้ต่อให้เอาแชมป์โลกปีไหนมาก็เอามาเถอะ Williams ในตอนนี้เนี่ยนะจริงๆนะทุกคนเอามาเถอะผมว่าไปไม่รอดเหมือนกันแหละ แต่นั้นถ้าอยู่ตรงนี้ถ้าตราบใดที่จอร์จ รัสเซลยังคงอยู่ Mercedes เนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเก้าอี้ในตรงนี้จอร์จก็มีส่วนนะครับที่เคลียร์ให้เพื่อนรักได้เนี่ย ก็ต้องขอบคุณไปยังจอร์จ ขอบคุณไปยังต้นสังกัดเดิมนั่นแหละฮะแม้ว่าเราจะมองว่า Albon กับ Red Bull เนี่ยนะครับในตอนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ Red Bull ก็ถือว่าผลักดันสนับสนุน Albon เต็มที่นะครับเพื่อที่จะให้มีที่อยู่อันนี้ก็คือเรามองในความน่ารักนะครับความแฟร์ของ Red Bull นะ เราไม่ได้ไปจบไปโจมตีว่าเออตอน Albon อยู่อย่างนั้นอย่างนี้เราเราไม่ได้พูดถึงตรงนั้นครับ อ่ะทีนี้ถ้าอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าผมกำลังจะสื่อว่า โอเคจอร์จจะเคลียร์ให้ในวันที่ ท่านเซอร์ retire หรือเปล่า เป็นไปได้ไหมล่ะ ถ้าจะเอาใครสักคนหนึ่งขึ้นมาขับคู่จอร์จในวันที่ไม่มีท่านเซอร์แล้วเนี่ย เขาจะไปมอง เรื่องของนักแข่งน้องใหม่นักแข่งหน้าใหม่ นักแข่งที่แบบว่าโอเคอย่าง มิกชูมาเกอร์อย่างเงี้ยอาจจะหลายคนอาจจะมองว่าน่าจะเป็น ลูกรักคนใหม่ของโตโต้แต่ยังไม่มีที่อยู่ที่ไปชัดเจนแล้วเพราะว่าโตโต้ก็เกินกำลังที่จะไม่ไหวจะเคลียร์ให้ในตอนนี้เนี่ย อ่า Albon เองก็ อายุอานามนะครับแม้ว่าจะเป็นรุ่นพี่ของจอร์จอยู่เนี่ยแต่ ถ้ารักษาสภาพร่างกายรักษาอะไรได้ดีแล้วอย่างหนึ่ง F1 ไม่เหมือน MotoGP หรอกนะผมว่าดูอย่างเฟอร์นันโด อลอนโซดิอยู่อย่างทันเซอร์ดิ Albon นี่ยังยังไม่ยังไม่เลขสามเลยนะ <laughs> ยังอยู่นะครับดังนั้นอยู่ตรงนี้ต่อไป เพื่อที่จะหวังลึกๆโอเคเข้าใจว่ามันก็คงจะจะไม่ได้ว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกกับการที่จะขึ้นไปในทีมใหญ่เนี่ยยังคงไกลนู่นนะครับมองเห็นแสงไกลมองไกลๆนู่นนะหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้เนี่ย แต่นะครับใช่ว่าจะไม่มีความหวังซะที่ไหนล่ะถูกไหมฮะจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างมัน อืมนะครับอยู่ตรงนี้ล่ะ สร้างเนื้อสร้างตัวกับ Williams นะครับอยู่กับเจมส์วาลส์เขา แล้วก็เผื่อมีโอกาสเผื่อจอร์จเคลียร์ให้ได้ ในวันที่ท่านเซอร์ในตอนนี้ ท่านเซอร์เองก็โอเคแหละนะครับก็คงจะจะเป็นสัญญาปิดท้ายหรือยังไงผมก็ไม่ทราบได้นะฮะทุกคน แต่โอกาสมันจะมีมากมีน้อยเราก็เล่าสู่กันฟังไป นะครับ จะเกิดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์หรือไม่เกิดก็สามารถที่จะที่จะเล่าที่จะแชร์กันได้เนาะ เอานะครับก็รอดูกันต่อไปนะฮะว่า Williams แม้ว่าจะตอนนี้ พยายามจะเรียกร้องล่ะที่ตามข่าวมานะครับเจมส์วาลส์เนี่ย พยายามจะเรียกร้องว่าให้มีมาตรการช่วยเหลือหน่อยได้ไหมนะครับสำหรับทีมที่งบน้อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปิดโอกาสให้ได้มีเขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยงบสนับสนุนอะไรก็ว่ากันไปแม้ว่าจะถูกปัดตกแม้ว่าแต่ละทีมก็จะไม่เห็นด้วยก็ตามเนี่ย แต่ก็รอดูนะครับรอดูว่ามันก็อยู่ที่ผลงานของนักแข่งก็ขอให้โชคมันเข้าข้าง Albon เข้าข้างโลแกนซาเจนด้วยแล้วกันล่ะ เพราะว่าถ้าความสำเร็จมาเนี่ยมันก็คงจะมีสปอนเซอร์มีอะไรเนี่ยอยากที่จะเข้ามาร่วมงานด้วยนะครับผมก็ก็หวังแบบนั้นนะ ซึ่งโอเคนะครับเราคงมองไปที่ เราต่อสู้กันด้วยรถเนี่ยก็คงจะยากครับเราเราต้องอยู่กับความเป็นจริงยอมรับนะครับว่ารถของ Williams เนี่ยมันก็นะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเหลือเกินดังนั้นนะครับ แม้ว่าเราจะชื่นชม Albon ในตรงนั้นตรงนี้ขนาดนั้นขนาดนี้แค่ไหนก็ตามเนี่ย F1 มันเป็นเรื่องของของงบประมาณเรื่องของทุนเรื่องความพร้อมของทีมเรื่องความพร้อมของรถแข่ง ผมไม่เชื่อนะครับว่านักแข่งที่เก่งเนี่ยไปอยู่ทีมไหนมันก็เป็นแชมป์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีคนพูดประโยคนี้บ่อยในตอนที่ผมทำช่อง MotoGP ใหม่ๆเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยนะฮะ ผมก็พยายามที่จะเถียงตลอดละโอเคเราเป็นเจ้าของรายการเนี่ยเราเถียงด่าอยู่แล้วไม่สนใจ <laughs> ว่าไปคิดแบบนั้นไม่ได้หรอกนะฮะ คือโอเคเรามีนักแข่งที่เก่งกับนักแข่งที่ไม่เก่งเนี่ยมันมันมีอยู่แล้วมันตัวเลขมันไม่เคยโกหกใครด้วยผลงานเนี่ย แต่นักแข่งที่เก่งโคตรๆแล้วไปอยู่ทีมไหนแล้วเป็นแชมป์เนี่ยผมว่ามันมันโอเวอร์เกินไป ทุกวันนี้ก็โอเคคำพูดของผมมันก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันก็ใช่นะ ถ้ารถไม่พร้อมเนี่ยจะเทพมาจากยุคไหนเนี่ยจะมาจากจักรวาลมาจากดาวดวงไหนมันไปไม่รอดหรอก อันนั้น MotoGP สองล้อ F1 เนี่ยผมว่าหนักกว่า MotoGP นะ หนักกว่าฮะ รถไม่พร้อมนี่คือจบเลย การ support อะไรของทีมไม่พร้อมก็คือจบเลยอันนี้เราไม่ได้จะมาบูลลี่ด้อยค่านักแข่งที่เก่งนักแข่งที่ไม่เก่งนะโอเคแต่ก็คือ ความเก่งมันเก่งอย่างเดียวมันก็มันมันก็ไม่ไหวผมพยายามจะสื่ออย่างนี้นะครับ อย่างของ Albon เนี่ย ผมก็ชื่นชมว่าเขาเก่งในระดับหนึ่งครับ แต่ใช่แบบบอกว่าเก่งระดับหัวแถวเท่าคนนั้นคนนี้เดี๋ยวก็จะมาดราม่ามาบูลลี่ผมอีกว่าผมพูดเวอร์พูดเอาใจนักแข่งคนไทยหรือเปล่ามันไม่ขนาดนั้น เอาจริงๆถ้าไม่มี เบอร์หนึ่งสองสามสี่เนี่ยผมก็ไม่ได้มองว่า Albon เนี่ยจะจะไปถึงขั้นระดับนั้นหรอกแต่ถ้าจะบอกว่าก็คือเก่งในระดับหนึ่งเนี่ยโอเคอันนี้ผมพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจเลยนะฮะว่ามันมันใช่ แต่ถ้าจะบอกว่า Albon อยู่ในนักนักแข่งระดับกลางๆระดับค่อนๆไปเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยอีกละอันนี้ผมผมก็แนวทาง ของผมมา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 แบบนี้ไง พอไหมมันก็ไม่พอไม่พอนะฮะ มีฝีมือขนาดไหนก็ Williams ไม่พอให้เขาได้ได้ต่อสู้เพื่อ top สี่ top ห้าหรอกอะไรอย่างนี้ไง อ่ะนะครับดังนั้นก็หวังว่าโชคคงจะช่วยคงจะเข้าข้างได้บ้างนั่นแหละนะ ขนาดว่านักแข่งที่เก่งๆเนี่ยก็ยังจะต้องหวังพึ่ง ความสะดวกหวังพึ่งอะไรที่มัน สายมูสายมูหน่อยนะครับอะไรที่มันเป็นใจหน่อยไม่ใช่ว่า <laughs> มันก็ต้องมีบ้างนะครับเก่งแล้วก็มีเฮงเข้ามาเนี่ยเราก็หวังนะครับว่า Albon เนี่ยจะจะมีความโชคดีหน่อยแล้วถ้าฝนถ้าอะไรมาเนี่ย ด้วยเนี่ยนะในแซนด์วอตในในในสองสามวันข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะมามากมาน้อยกันไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับ อ่ะนะครับก็ส่วนตัวนะครับย้ำอยากให้อยู่ทีมเก่าทีมเดิมนั่นแหละเพราะว่ายังแอบลุ้นอยู่ว่า จะมีโอกาสได้ขึ้นทีมใหญ่สักครั้งซึ่งผมหวังว่าคงจะเป็น Mercedes มากกว่าจะเป็นทีมอื่นเพื่อนๆว่าไงลองมาครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการ support นะครับในคอมเมนต์ในอะไรตอบช้าตอบเร็วบ้างขออภัยใครที่เป็นนักช็อปออนไลน์ทั้งหลายนะครับอยากได้สินค้านะฮะก็ ทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ชื่อคลิปแล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจิ้มเข้าไป เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยสินค้าทุกทุกชนิดเนี่ยผมย้ำนะครับว่าคัดเลือกมาแล้วว่ามันดีจริงยอดรีวิวเยอะยอดขายเยอะ อ่าแล้วก็ราคาถูกหลายสิ่งหลายอย่างผมซื้อใช้เองอยู่แล้วนะครับทุกคนดังนั้นก็เข้าไปลองเลือกหากันดูถือว่าเป็นการช่วยสนับสนุนผมในอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่ซื้อของออนไลน์เป็นประจำอยู่แล้วนะใครที่ไม่ถนัดไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันลาไปก่อนสวัสดีครับ